สวัสดีค่ะโมนานะคะ วันนี้นะคะโมนาจะมารีวิวตู้ทีวี ADORA นะคะ ตัวใหม่นะคะ งานสวยมากเลยเรามาดูกันเลยค่ะ ตัวนี้นะคะความกว้างนะคะจะอยู่ที่เมตรยี่สิบนะคะ ความลึกจะอยู่ที่ สี่สิบ เซนนะคะ และความสูงจะอยู่ที่ ห้าสิบหก เซนค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็น top นะคะ จะเป็นลายหินขาวนะคะ และตัดด้วยตรงนี้จะเป็นสี rose gold นะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นบานเปิดแบบนี้เนาะ แล้วจะเป็นชั้นนะคะ ชั้นตัวนี้จะเป็นออกโทนสีเทาๆนะคะ สวยงามมากนะคะ แล้วเรามาดูฝั่งนี้กันค่ะ ฝั่งนี้นะคะก็จะเป็นลิ้นชักสองลิ้นชักนะคะ จะเป็นสีออกเทา texture มันจะแบบเป็นลายๆนิดนึงนะคะ เป็นลิ้นชักนะคะ ด้านในสามารถเก็บของได้นะคะ ตัวนี้นะคะ ราคาโปรโมชั่นจะอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเองนะคะ แล้วไม่เพียงแค่นั้นนะคะ เรายังมีอีกสีหนึ่งให้เลือกด้วยอีกนะคะ และนี่ก็อีกสีหนึ่งนะคะ จะเป็นสีหินดำนะคะ ตัดกับสีขาวนะคะ เป็นลิ้นชักสีขาวแล้วตัดกับตัวบานจะเป็นสีทองนะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ก็สามารถเลื่อนได้ตามนี้เลยนะคะ แล้วก็เป็นลิ้นชักนะคะ ลิ้นชักก็จะเป็นสีขาวสวยงามมากเลยนะคะ ขนาดก็จะเท่ากับตัวเมื่อกี้นี้เลยนะคะ ราคาก็เท่ากันเลยค่ะ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ สนใจสีไหนสามารถสั่งเข้ามาได้เลยนะคะ แม้ว่าจะเป็นที่ Facebook หรือว่า ไลน์ แอด หรือว่าจะเป็นโทรเข้ามาก็ได้นะคะ หรืออยากมาดูสินค้าตัวจริงก็สามารถเข้ามาดูได้เลยนะคะ มีโชว์ทั้งสองสีไว้ให้เลยนะคะ สินค้ามีพร้อมส่งนะคะ ราคาเพียง สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ